ไป พามาดูอุโมงค์ต้นไม้นะครับผมนี่ บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม นี่ครับ สวยงามมาก นี่ครับผม นี่มีผีเสื้อด้วย ดูดิ เนี่ยมีผีเสื้อด้วยนะเห็นไหม ดูผีเสื้อได้ดูดิโอ้โห นี่ครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ นี่ครับ บรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ เย็นสบาย นี่ครับ มีเห็ดด้วยนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ในป่านี่มาหาเห็ดได้ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับผม มาเดินเล่นนะครับผม ตามท้องไร่ท้องนา โอ้ มีกระรอกด้วย นี่กระรอก เห็นไหม เห็นตัวกระรอกไหมน่ะ กระรอก สวยมาก นี่ มีกระรอกด้วยเมื่อกี้นะกระรอกเนี่ย กระรอก ไปละ กระรอกหรือกระแตเอากระแต ไปละ ไปละ นี่ผีเสื้อเห็นไหมผีเสื้อ ผีเสื้อ
สวยมาก
ผีเสื้อ ผีเสื้อ
อุ้ยมันขาหนู
นี่ไม่กัดหรอก ไม่ผีเสื้อ ผีเสื้อมันไม่กัดเนี่ยเห็นไหม เออผีเสื้อไป ดูผีเสื้อกันอ๋อ
ผีเสื้อมันจะไม่เอาด้วย
นี่ผีเสื้อ
แมวคือหนาว
นี่ เอาออกไปนี้ดึงออกไปนี้
ไม่เจ็บพ่อไม่เจ็บหรอก
เนี่ย
เนี่ยให้ดู
<laughs> โอเค
ไม่เจ็บหรอกนะ
ไปต่อ
กลัวเจ็บหรอกพ่อ พ่อไปป่าทำไม
นี่ครับผม รอพ่อก่อน รอพ่อด้วย อย่าวิ่งออกไป เดี๋ยวรถ